เมื่อท่านทราบแล้วว่าพลังงานที่ไหลเข้าสู่ตัวบ้านในชั้นที่สองซึ่งเป็นชั้นของห้องนอน ผนังด้านใดส่งผลที่ดี และผนังด้านใดส่งผลที่ร้ายซึ่งในบทความนี้ เราจะเริ่มวิเคราะห์ห้องนอนที่หนึ่งซึ่งเป็นห้องนอน Master Bedroom ที่อยู่โซนด้านหน้าของตัวบ้านสำหรับห้องนอนที่หนึ่งจะมีทางเข้าของพลังงานอยู่ทั้งหมดสามด้าน นั่นก็คือ ผนังด้านหน้าห้อง และผนังด้านขวาของตัวห้องนอน ที่เป็นผนังด้านที่เปิดรับพลังงานที่ดีเข้ามาภายในห้องนอนที่หนึ่งส่วนผนังที่มีประตูทางเข้าห้องนอนที่หนึ่งจะเปิดรับพลังงานร้ายมาจากทิศหลังบ้าน สมมติว่าบ้านหลังนี้หันไปในทิศทางที่รับพลังงานดีเข้าทางหน้าบ้าน แต่จากพฤติกรรมผู้อยู่อาศัยห้องนอนหน้าบ้าน ไม่เคยเปิดหน้าต่างรับลมเข้าทางห้องนอนก่อนนอนครึ่งชั่วโมง แต่ชอบเปิดประตูเข้าไปในห้องนอน จากนั้นปิดประตูและเปิดแอร์นอนทันที ซึ่งหลาย ๆ ท่านจะมีพฤติกรรมในลักษณะนี้ จึงทำให้ห้องนอนของท่านเปิดรับพลังงานที่ไม่ดีเข้าสู่ภายในห้องนอนจากทิศหลังบ้าน หรือพฤติกรรมอีกลักษณะหนึ่ง ที่ในช่วงกลางวันท่านเปิดหน้าต่างห้องนอน รับลมระบายอากาศตั้งแต่ตอนเช้า แต่พอตอนเย็นกลับปิดหน้าต่างทั้งหมด และเปิดประตูห้องนอนทิ้งเอาไว้ พลังงานสุดท้ายก็จะไหลเข้าทางทิศหลังบ้าน ซึ่งเป็นพลังงานที่ส่งผลร้ายเช่นกัน ที่ท่านต้องสังเกตดูครับ